คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ ห้า เทคนิคการทำ ไอ เอฟ ลดพุงหมาน้อยเร่งด่วนนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ เริ่มจาก ไอ เอฟ สิบสองทับสิบสอง ก่อนนะครับ ก็คืองดอาหารหลัง สอง ทุ่มจนถึง แปด โมงเช้า แล้วค่อยๆ ปรับเป็น สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก ยี่สิบทับสี่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเน้นลดน้ำหนักแบบชิลๆทำได้นานๆ ผมบอกว่า สิบหกทับแปด เนี่ยเหลือเฟือแล้วครับ อันดับที่สองครับ กินมื้อสุดท้ายให้อิ่ม ให้แบบอิ่มแบบจุกๆ อร่อยแบบฟินๆ แต่อาหารที่แนะนำก็คือเรื่องของโปรตีนธรรมชาติ หมูเห็ดเป็ดไก่ติดมันได้เล็กน้อยกำลังดีนะครับ เพื่อลดความหิวในช่วงที่เราทำ fasting นั่นเอง ข้อที่สามครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ระหว่างทำ ไอ เอฟ คำว่าเยอะนี่คือเยอะจริงๆครับ นั่นคือปริมาณ สามถึงห้า ลิตร หรือ สิบสองถึงยี่สิบ แก้วต่อวันนั่นเองครับ สามารถผสมเกลือชมพูเล็กน้อยนะครับ น้ำหนึ่งลิตร เกลือชมพูครึ่งช้อนเพื่อลดการขาดเกลือแร่ต่างๆ นั่นเองนะครับ อันดับที่สี่ครับ ออกกำลังกายตอนท้องว่างนะครับ จะช่วยเร่งระบบเผาผลาญของท่านได้อย่างดีสุดๆ การออกกำลังกายที่แนะนำ weight training สัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน นอกจากนั้นแนะนำให้เดินชันวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ถ้าใครออกกำลังกายไม่ได้นะครับ ให้เดินอย่างน้อย แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทุกวัน เทคนิคสุดท้ายข้อที่ห้า แต่สำคัญที่สุด นั่นคือการเลือกทานอาหารคุณภาพในช่วงเวลาที่ท่านกินได้ หรือช่วงเวลา feeding นั่นเอง คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจผิดว่าทำ ไอ เอฟ กินอะไรก็ได้ เขาจึงประสบความล้มเหลวมาตลอดชีวิต แต่วันนี้ท่านเข้าใจถูกแล้วครับ การที่จะทำให้ ไอ เอฟ ประสบความสำเร็จสุดๆ ต้องกินอาหารที่เรียกว่า แอล ซี เอช เอฟ Low Carb High Fat Diet แป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูง โปรตีนธรรมชาติพอดีพอดี ไม่ใช่อาหารเสริม ไม่ใช่ผงชงลดน้ำหนักนะครับ โอเคครับ แล้วลดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูปนะครับ นอนให้ดี เดินให้พอ โดนแดดให้มาก ใช้ชีวิตให้ดี รับรองท่านหุ่นดีตลอดชีวิตแน่นอนครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย